วันนี้มานั่งอยู่ริมสระนะครับ มาเห็นดอกไม้ก็อยากจะเก็บเอาภาพสวยๆหน่อยนะครับผม ถัดไปก็จะเป็นต้นไม้อยู่ริมสระนะครับ มีต้นมะพร้าว อยู่ริมสระมันก็จะ ถ่ายขึ้นมาลองดูมันยังยังไม่เป็นลูกนะครับผมจะเป็นลูกน้อยๆอยู่นะครับ แต่ว่ามันยังไม่ไม่โต ต่อมานี่ก็เป็นต้น งิ้วหนามนะครับ งิ้วหนามมันก็จะต้นใหญ่อยู่ต้นสูงหน่อย จะลองถ่ายดูนะครับ ถ่ายวิวทิวทัศน์ไปให้ดูนะครับถ่าย นี้ก็มานั่งอยู่ใต้ร่มไม้อันร่มรื่นนะครับ มันรู้สึกว่ามันเย็นสบายดีมันอยู่ริมสระมัน มันเย็นมันสบายดีนั่งอยู่ตรงนั้น แล้วก็ถ่ายวิวความเขียวชอุ่มเขียวของต้นไม้ มัน ปกคลุมไปด้วยความร่มรื่นเย็นสบายมี มีลมโชยเย็นสบาย มีวิวทิวทัศน์เย็นสบายตาสบายใจดี มองออกไปก็จะเห็น ต้นไม้เงาต้นไม้หรือว่าใบไม้กับน้ำประสานกัน ดูเพลิดเพลินเจริญตาดี